อากาบทูกถ่ายใชดีช็อตดีพี่ที่เข้ามาติดตามตครับชมเช่าดีตอนเช้าเาทุกคนเลยตอนนี้เวลาอยู่หกโมงนะกาจะได้ออกมาหาอยู่หากินคือเก่านะตอนนี้ออกมาเครื่องดุ่งเลยตังจะวางนะทุกคนเลยจะวางคักยังมองทางพื้นยังมีหุกบนเลยเดี๋ยวเมื่อนี้นี่คิไปผู้ละไปน้ำหมูใหญ่ที่เห็นเมื่อวานนี ไปเลาะหาด่านเบิ่งแถนนั้นลองบิง่งหมูนะดับห้อยชี้นิ้วทุกคนเลยแต่รับอยู่ชี้โชคหมูนะตันห้อยชี้นิ้วชี้โชคหม,นะมูนะบางทีก็ชีนะ้โชคปลายเลยมันบันบกใหญ่เลยตอนเช้ามันฟอหมูนะพันเกยคุนไปทางห้อดูขันเกยไปนะยหอนบอดเมื่อคืนชิบโมง เมื่อก็ดีรถทางทิมาานันต้มแรนทุกคนเลยนี่หมูใหญ่มันมาทาังดงตัวนี้แหลปะปลาพันตัวนี้แต่ห้าจิไปด่านทางห้อยบุขึ้นาะโคยขึ้นมาหมูนี่ขึ้นมาอยู่ดงนี่จะน,นั่นอ๊ะ mhm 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 tệ mhm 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 mới mới mhm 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 เขา้าถกผู้ประมูลนี่หอยไปจังเลย ไปนะมูใหญ่นี่ผ่านทุกคนนี่ขันมูใหญ่นี่มานีผ่านนี่มาแล้วก็น,นี่ทั้งมูทั้งผ่านมูแรงยังมาอาการทุกคนเลตัวผ่านนะประมาณสิบสองโมงกลางคืนมันออกนะคอยการคืนนี่ผัดประมาณอยู่กันเก้าโมงสิบโมงนี่แหละมาแล้วแรกหาการเลยมีพอวัดมาเมื่อเช้าผัดหันไปจุ่ไปเจอมันสายขี้ดินอย่างนั้นนะ อยู่นัแต่หึงเลยผ่านนีรับสองโตนง่นโตามูหมูพี่ก็จักป่ั้งแตอหอยใ่า่ๆนะกันหมูญ่็งมาผ่านมาแลดนรถหอยผ่านมันไปน้ำหมู่างเนี่ย่านีตายทางเลย মর্ণ মুখ উত্তর โอ้หมูติกงาดเลยนี่จากลุงนี่มันใจมันเข้าไปไหนพวกทุกคนเลยหมูรับสี่ช่อขหมูเลยจากลุงนี่แม่หอยจำหอยงูเลย่ทุกคนเอ้ยเดี๋ยวจะเข้าไปจอดหาอยู่ข้างในนี่ มันคืมผลนี่มาลัดปอท่านทุกคนเลยม้าพิลาโมนะเดี๋ยวก็ชิ้นนนำไปนะ năm bài thằng này năm thằng cao nè năm hôi mu má cố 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 con đây

mời chắc lúc chắc lúc mời mà mời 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 mình mời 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 này, nè mời mời cái, mời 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 bốc mình mời mời là mời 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 เล่นคนนะี้มาจบเฮ้ยหอนมือ,มอนะวิคลูมันกินนะน่าพอต้อมกินนี่ดิคือสิคัก หมูนี่ตะกคนลงมานีนี่ความตะคืนมูจากน้ำใสเลยกินตะคืนน,น,นี่นี่นะความมาดองบนเท่าได้นุน่งค้ดเลยเลยลงมานี กันไปทาง,งเลื่อยๆยนาขึ้นทางเลื่อยพี่ชักบก่นน้ำกระบาท่านหมูกันทุกคนเลยเฮ้าปลาชะพันเคยปะดาดนาบีหน้อยก็ดูปลาชะพัดกันนี่เฮ้าน้ำผพัดค้นมันหลายยาน mẹ phải cho nhìn nhé lỗ mặt hàng cái gì kia đó mới thì phát xoài đấy à, hỏi có lỗ mờ lại còn là đây cơ ừ. mà nó chắc có họ tuần này, đây anh chắp máy tốt đấy này ตัวแรกกรอกแดกแถวนี้นกหลายุนเลยก็หาะนี่อยู่น้ำมูนกกระเช้นกกระเช้บินมาสตัวกินมาก้เนี่ยแบบกหาอะคักขนาดน้เหาะโคดมันคนไตย ห่างกระถืกอแต้มแรกกระลอกนี่อันมันมีฝูงนกนกอันนั้นนกอันกระเซว นกหลากคอยมอยไปเลยเห็นโลดของพวกเขา้าอย่างแหงชิวห็นมันเสียงคอนักแรงควบไปชบนกคอตัว๋ยวนี้ตัวใหญ่เงี่ยนกคอเลยือิดงี้เชือบันฮ้องสำคำนะอ่านเอาเลยนกนะ như cái cây này à, hiệp à, lộp <laughs> oh, là hết lốt, ku khu, nilu nôn nơi đây mang về non mãi lên mãi tay mãi tay mãi tay พวกเขาส่งโตในเรื่ึงนี่เพมาอย่างนี้ผมเห็นแล้วเห็นยี่บ่หมูกะพ้อยี่บ่เห็นห้อยไมมก็ละก็เหาะก็บีเอาอยู่ใช่รึอยู่หนองค้าแถวซีดกับห้วยโดนอืโดนน้อยนะหมุ่งหมาหอนป่อนก็ได้แต่กเขาตัวเดียวคือทุกคนเห็นนี่แหละมีหมาไปเลยเข้าทั้งละชกคือทั้งท่างานนี่สี่คนมันแต่พันใหญ่เพิ่น นี่เล่นเมื่อคืนนี่ปีงแหงไว้ลูกกระชองปีงเด็เด้มันตะแงเดคักไปหาเล่นตนแรงคักเลยนึงๆเอ้าเด้อกาเบิ่งทีมงานขเจ้าสิมาแล้วทีมงานก็มาครบหมดปานนี้ là vô vô mua nè Vô, vô mua nè Vô hỏi nhau nè Hỏi gì hết rồi đấy Ủa, mà. vào, à. Này nhai, cái tổ này kinh có họ con này Cắp lẹn nhanh tụi Là cả nó khó chơi trong cháu đây Cầm hồ bên hàng, cầm hàng bên hồ Đấy là chín nè kênh ทำโซ่กันล่ะได้ยินแต่หอยนได้ยินแต่เสียงมันเสียงได้ยินโยมกัดนะเมื่อเยมันไปกันมุงไม่ได้การหาไม้มันดูดกลิ่นคือเป็เลนเท่ารถโยมเมื่อเยมันเลนไล่เลยนะน้ำไปใช้รถเนาะย่างไปคือไอ้เมนเด็กตัวแรกกคนนี้บอลบอลน้องเป็นครบมั้งหมดเลยมันพอเลย จิบชงโมงข้าเช้าเพือเข้าเฮ็ดนี่จิบชงโมงตอนนี้นะมาตัวเพื่อให้กิ่นนี่นะเาเลย,าายนี่นแช่ปลีปงงลนีแ่แช่จบ <c oughs> จมเลยยี็ดาบนะโทยเนาะนี่เป็นตัวแซบเนาะต้มเล่นตเมคืนนี่โทยกะตุกตมาจ้นจานุ่ขลำว่ะสองต้นเกอบสองต้นอ่ากันเว่ากันโมความกันความโมความยังอยอะอ่นโวยควมลแบนยังอยอามากทุกคนแกงเล่นตะกะโอ้โคชามโตนี่ไงแกงปุ่นเดียวได้ปะ tôi nhanh hoặc là luồng thịt. ừm. ào này hôm nay tôi tôi có chơi đây. bông nhảy như này tróc này. bút chì. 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 พังเลนจมูอยู่ได้แต่่เดียวมนยังเดียวไปแล้วเมแมได้อะไรกินหญ้าเป็นหนามูเขาเห็นแล้วขอเนี่ยผมูงูเดียน้ำเัาปีงาปีงลายลูก้วก็จับโรดปีงา มันมเป็นน้ำเนาะเอ้ยไม่ได้ไมันเป็นมันแล้วได้ยงนกนั่นนี่น้ำแห้งป้ามันตายคุมันลายอยู่นี่นั่นกินแซ่บมัก็เยอะเอ้ยขมมือผมเอาเมือขาดมากินกันท่านจะไม่ติหน้านาะของหากระนาะเจ้าหนูหาตินเอาทำได้แล้วผมมือตัวหน้าเป็นออติน็ก ไม่ใช้โคมเลยจะเวตาเพื่อมั่งงับงับไปคือมันเอาเป็นไปแล้่นี่ได้เย้ะนเวทโลนข้าดำลดนก็ยัเวทเลยไม่ได้กองกองแบบกองซองมันไล่มูนแล้วเวทนเฮกันนอนฮะเลยจัดกลางไปไปเรืแองมื้อลงเลยในนั้น ต้ำคำเนาะมีอยู่ตัวชิบโล่เนาะแปลนะเฮอเจ้าหวานเนาะชิฮาโล่เยอะไม่มนนะมมเวียนก่าบดมันชิโร่ไหมชิบโร่ไปไม่ได้เลยนักโตมันฮได้ตัวชิโร่กินเนาะกิน,นข้าวกินน้ำยาทานขิ้มากัดพาก,กินการแฟออลุยโต้เหาเลนเหาฮหาหมู ขัดบูดไว้ก่อนเลยน้าแรกับฟันเกตบอนอ้ฟันเกหย่าขึ้นชมูวนาะาละไม่ละก็เทสิหน่องขานั่นไม่ไปละก็มีผ้าไปชู่ว่น่องขาเนาะผ้าม้วนหน่องขาเอากลยอคอยกะพอบพอบกันเลยเดียวประมาณสองขึ้งจีเอเอาะนี่เหนือบอนนี่ละไปไกลโตไปไกลเมย อ่ะคลิปนี้โรนี้เอาพระไว้ที่นี่ก่อน